ก็สวัสดีวันนี้ผมจะมาจากสคริปต์นะครับสคริปต์โคตรตึงแล้ว บินตีบินดีเลยอ่ะตอนแรกนะครับมันจะขึ้นอย่างนี้มาตอนเรารันมาขึ้นมา แล้วก็กดไอ้ก่อนนะอันเนี้ยกดแล้วก็เข้าใน Google ของเรานะครับ ไปวางนะครับเหมือนแบบ get key อ่ะ แล้วก็กดเข้าไปเลยมันก็ขึ้นหน้าอย่างนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงไปนะครับแล้วกดสีดำๆเลยนะครับ ฟรีอะไรเนี่ยเรากดกากบาทนะครับเวลา5วินะครับ โอเค5วิ เรากดมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็กด next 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 เลยนะครับเนี่ย next เลยอ่ะ next เลยอ่ะไม่กดว่าเฮ้ย กดเลยนะครับแล้วก็กดสีดำต่อนะครับกดกากบาทนะครับ ทำงี้วนๆไปเรื่อยๆนะครับ น่าจะประมาณ 3-4 ครั้งแล้วมั้งครับ เนี่ยวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยขึ้นอย่างนี้ก็กดอีกครั้งกดกากบาทเนี่ยเรื่อยๆนะครับ มันเหมือนแบบรหัสของสคริปต์อะแบบ สุ่มรหัสเพื่อเข้าไปเล่นสคริปต์อะ ยังไงวะพูดยังไงไม่เข้าใจวะ ช่างมันนะครับเดี๋ยวดูตามคลิปแล้วกดกากบาทนะครับ รอบนี้น่าจะได้แล้ว นี่นะครับนี่ไงมันเป็นรหัสอย่างนี้นะครับก็คัดลอกเลยนะ คัดลอกมาครับแล้วเข้าเกมหน้าเกมครับนี่นะครับมาใส่ที่เดียวนะครับแล้วก็กด นี่ครับของนี้นะ แล้วกดเลยนะครับ มันเนี่ยมันคือสีเขียวๆเนี่ยก็คือได้แล้วนะ กดแหลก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 อ๋อนี่ได้แล้วครับ นี่สคริปต์เลยนะครับ สวยจังแล้วสีแดงนะ เนี่ยครับฟังก์ชันโคตรง่ายๆนะคลาสสิกเลยนะ ก็กด auto farm เลยนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มผลนะครับมันจะตีเร็วๆอย่างนี้นะครับที่มันตีช้าๆแบบ อันนี้มันตีไม่ช้าครับ แบบผมเล่นใหม่ไงแบบมันตีไม่ค่อยแรงนะมันเป็นอัพไม่ได้แรง เนี่ยครับฟาร์มโคตรเร็วนะบินตีแล้ว แล้วปิดแบบอ๋อปิดไม่ได้หรอไม่เป็นไร ปิดแบบ เดี๋ยวมารีวิวฟังก์ชันก่อนนี่นะครับ auto farm auto farm ผลนะครับนี่บอส teleport นะครับ teleport ไปเกาะไหนก็ได้นะ น่าจะบินไปนะ นี่ก็ลูก2 ลูก3ลูก3นะครับไม่พูดอะไรอ่ะ อันนี้ก็เก็บผลดูผลนะครับอันนี้ก็ผลยังไม่เกิดนะไม่มี อันนี้ก็กล่องนะครับกล่องโคตรเยอะไปเก็บกันได้นะครับถ้าใครอยากจะใช้นะครับ เฮ้ยแล้วมันแหลกชิบหายเลย อันนี้เขากะนะครับไม่เกี่ยวกับสคริปต์นะ ก็มีส่วนนะ ไม่มีแล้วครับอันนี้ก็หมดอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ player ต่างๆนะครับ ฟาร์ม player อันนี้ก็ลงดันน่าจะลงดันนะครับอุ้ยมี phoenix เอ้ยมีโมจิด้วย ลงดันโมจิกันได้นะครับ อันนี้ก็เก็บผลนะครับนี่เก็บผลแต่ผลยังไม่เกิดนะอันนี้ก็ item นะครับอุ้ยมี sky jump ด้วยโซอะไรเนี่ยฮาคิอันนี้ก็รีเผารี stat อันนี้ก็อิเล็กโตซื้ออิเล็กโตเอ้ยมาก็อดด้วย ซื้อได้พิเซนโตเว็บอะไรเนี่ยชิปโปคาตานะ ซาบุชะอันนี้ก็อะไรเนี่ย ก็ไฟแท็กต่างๆนะครับ อะไรวะเนี่ย auto animation stop animation พวกนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์ ก็ออกมาอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับกับสคริปต์ตัวนี้นะครับก็มี FPS Unlock ด้วย FPS Boost นะครับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บๆบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ